ว่ามีอะไรสั่งได้หัวหมู
หัวหมูพะโล้
เปิดไว้สิเปิดไว้ดวงนั้นเปิดสิ เปิดไว้เปิดไว้มโหรีมันวิ่ง แม่ สุดยอด พบกับตำนานสิงโตที่ยิ่งใหญ่ ตำนานของหงไฟหง สิงโตเมาบนเสาดอกไม้ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจลูกชัยมงคลครับ สรีระความ และบรรดาพี่น้องเรา
ครับผม
และบัดนี้ครับ ชื่นชอบและชื่นชม กับผลงานทางด้านการแสดง พัฒนาและล้ำหน้าอยู่เสมอ ลูกชัยมงคลครับขอเสียงปรบมือ และขอบพระคุณครับทางด้านจังหวัดลูกไทยเอ้ยลูกไทยลูกไทยลูกไทยไม่มีลูกใครอุ้มกลับบ้าน อุ้มกลับบ้าน แต่ว่าลูกโป่งลูกนี้วันนี้มาสีโดนใจมากๆชอบมากที่สุดสีเนี้ย ชีกบไม่ได้เล่นวันนี้ ยืนอยู่โน่น มาครับผลงานทางด้านการแสดง พัฒนาและรับปาก และในขณะนั้น เจ้าพระยาราชสีห์เดินทางมาร่วมบุญ ได้เผลอตัวไม่หลับ ในถ้ำแห่งหนึ่ง ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย แผ่นดินสถาน แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น เสียงเพลงกึกก้อง ดังกังวาน ผาดินเป็นพยาน ดอกไม้มงคล ในงานมหามงคลในครั้งนี้ ด้วยบารมีของหลวงปู่บุญมี ประทานดอกไม้มงคล เรานางฟ้า เราเทวดา และว่าเราทวยเทพ น้องๆนั่งเลยนะครับน้องๆอย่ายืนครับน้องๆถ้าจะดูก็นั่งนะครับถ้าไม่ดูก็ลุกไปเลย นะครับหลายรอบแล้ว นะครับเขาทำการแสดงอยู่ เสียงเพลงกึกก้องดังกังวาน จากเสียงสวรรค์ ส่งตรงมายังถึงวัดอ่างแก้ว
ตัวเล็ก น้องน้องนั่งหน่อย
ถอยไหลวะถอยไหลวะ ให้อยากขวางด้วยขวางวัดชงแล้วเว้ย ไอ้เปาอะไอ้เปาแล้ว เคเลยเนี่ยเคเลยเนี่ยไป แม่งวิ่งลงปากซอยไป ไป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  ไป โอ้ย เทวดาตกสวรรค์เฮ้ยหรือไม่รอว่ากลับยังไงวะ กระถิ่นเขาทองพรุ่งนี้ ไอ้แม่ เฮ้ยเพื่อน กูไว้เอาตัวมาทิ้งไว้อย่างนี้ สวรรค์ลำโล18 อรหันต์ เอ้ย เมาเสียนี่อะไรเว้ย ลิสุลาพาไป ไอ้ กินของแม่กลัวสิงโต เขาเรียกว่าเราเหลือ เราดอก
เอาสิงโตเป็นกับแก้ม
กูบอกแล้ว พี่มอกอย่าเลี้ยงมากนะ เมาไม่ตื่น ถ้าน้องแม่งเบื่อว่าน้องบอกลกกาลสิงห์เมื่อคืน เช้ามาแม่งไม่ตื่น หัวหน้าต้องโทรปลุก ฮ่า ฮ่า เฮ้ย ใครมันทำแล้ว เฮ้ย เสียงกูจะหลับจะนอน แม่งดังไปถึงคอนโด เดี๋ยวมึงก็ลงมาอีก เฮ้ มุกใหม่แล้วเว้ย ก็ว่า เฮ้ย เอาแล้วว่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยคนเก่ากูว่าโดนเกษียณแน่เลยว่ะตบมือหน่อยตัวใหม่เลยตัวใหม่ๆตัวเป็นๆเลยนะไอ้ยา โอ้โห ราชสีห์มงคล มารู้ว่า ถึงเวลาแล้วไอ้ โอ้ยเฮ้ยคู่นี้รุ่นเล่นโหดแต่คู่ที่แล้วอีกให้มันเทปจริงเหรอไอ้ยา ว่าเมาอยู่แล้วเรื่องจะมาถีบว่าทำไมสิงตอบเฮ้ยตามหัวมา เฮ้ย มึงจะขึ้นไหวเปล่า ยิ่งเวียนหัวอยู่อ่ะ ไป เฮ้ยอย่าไปยุ่งหัว เฮ้ย ดูเสีย บางทีบางหลักแล้ว หัวก็สีหนึ่งกางเกงก็สีหนึ่ง โอ้ยหัวหน้าช่างเลือกสรร ไอ้ยา ตายว่าลายไปบอกเกี้ยว เฮ้ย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  ดูว่า ตัวเล่นตัวที่แล้วไม่โดนเกษียณแน่ๆไอ้มีโยกด้วยเว้ยเอาแล้วว่าไอ้ตัวนี้ โอ้โหมึงจับใส่กล่องกลับไปบ้านเลย ไอ้ยา ว่าเมาไอ้ดูเมาดูเมาไอ้ มันยังไง ไอ้โอ้โหมีย่องเบาแล้วว่าแม่ ถ้ากำลังส่งถึงด้านของลูกชัยมงคล มันจะถึงตัวเนี่ย เอ้ยมันยังไงก็ไม่อยากหูตาลายไปบอกว่า ชาวชีกงรู้ว่า จุดนี้ คือจุดที่ ดอกไม้มหามงคลนั้นจะผุดโผล่ขึ้นมา แต่เจ้าราชสีห์ เพ่งมองเจ้าจีกง แต่ก็โดนขับไล่ สองคนก็ปรึกษากันอยู่ ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ มึงเป็นถึงเทพ ไอ้เจ้าจีกงแต่มึงมาไล่กู มึงรู้ไหมว่ากูคือใคร กูคือเจ้าแห่งป่า มีอะไรมันต้านทานพลังกูได้ กูอยากจะรู้ว่า ไอ้ภูผาแห่งนี้มันมีอะไรดี ราชสีห์พยายาม ที่จะลดความน้อยเนื้อต่ำใจ ราชสีห์นั้นพยายามที่จะขึ้นสู่ภูผา ในขณะที่เจ้าจีกงนั้นเผลอตัวไม่หลับ บรรยากาศมันดีแล้วกัน โอ้ย แม่ครัวก็เลี้ยงดี แต่พี่หมูเลี้ยงเมาไม่ไหว หลับว่า ราชสีห์ พยายามที่จะหาหนทาง เพื่อลบคำสบประมาทของไอ้จิงกง จะหาหนทางรู้ไม่ว่า ยังไงวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุดตามหัวมาได้แล้ว ที่กงนั้นพยายาม ที่จะบอกว่าจุดหมายอยู่ตรงไหนขอบคุณเสียงตบมือครับ เหล่าศิลปินนักพัฒนาเป้สิงห์ปีครู กับลูกชัยมงคล เจ้าจีกงนั้นพยายามที่จะบอกกล่าว แต่ตัวเองนั้นเผลอตัวไม่หลับลงไป ราชสีห์ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าเจ้าจีกงนั้นหลอก เราไปถึงเจ้าป่า มิมีอะไรที่จะมาทานพลังเราได้ แต่หารู้ไม่ว่าด้านบนนั้น ซึ่งมีสายน้ำที่ไหลลงมาจากภูผา ทำให้ภูผานั้นได้ลื่น จึงได้มีพยานอันตรายมากมาย ขอบคุณครับเสียงตบมือ ลูกชัยมงคลครับ ขอบคุณทุกท่านครับทุกกำลังแรงใจ พัฒนาและสร้างสรรค์ครับ แม่มาแบบนี้ไอ้เฮ้ย ตกอกตกใจหมดเลยเว้ยว่าไปก่อนเว้ยวันหน้าเจอกันใหม่เว้ย ไปแล้วไปเมาต่อเว้ย เฮ้ย กลับไม่ถูกเว้ยจีกง กลับนี้กลับไม่ถูก ไอ้ราชสีห์ แต่แปะแม่งทิ้งจีกงมาแล้ว ตบมือนะครับลูกชัยมงคลครับพัฒนาและสร้างสรรค์ ไม่ได้ลบหลู่ครูอาจารย์ แต่เป็นเพียงนิทานหนึ่งเรื่องที่เราเล่าสู่กันฟัง ในรูปแบบของลูกชัยมงคลครับวันนี้ผลงานทางด้านการแสดงสิงโตกระโดดเสาดอกเหมยชื่นชอบอย่าลืมติดดอกเหมย นะครับลูกชัยมงคลนะครับเดินได้นะครับเจ้าหน้าที่ทีมงานทางด้านดอกเหมย นะครับพอ บอกได้ครับเดินได้ใครที่จะติดนะครับ แล้วก็มาร่วมบุญกันครับวันนี้ ราชสีห์มงคลครับกราบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับขอบคุณพี่หมูบุญมีคุณมอสบุญมี และทีมงานศิลปินบุญมีทุกท่าน ขอบคุณพี่หนิงโคนอนเจ๊ปุ๊กโคนอนและขอบคุณพี่หนุ่มสวนยี่ นะครับผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยความเคารพอาจจะเอ่ยชื่อไม่ทั่วถึงวันนี้ขอบคุณไปถึงพ่อครัวแม่ครัวขอบคุณกระแสไฟ และทางด้านเครื่องเสียง และกำลังชมผลงาน จากพี่น้องเราส่วนเป็นทีมงานของลูกเจ้าแม่กวนอิมและ สิทธิ์พระแก้ว และในขณะนี้เป็นหน้าที่ของลูกชัยมงคล พัฒนาและสร้างสรรค์ทางด้านผลงาน ติดตาม กับผลงานทางด้านการแสดง ความยิ่งใหญ่ของตำนานสิงโต ราชสีห์พยายามหาหนทาง ที่จะขึ้นสู่ทางด้านภูผา แต่หารู้ไหมว่า ไอ้ภูผาแห่งนี้ เสียแป้งมันหลบอยู่ มาด้วยมาด้วย เขาบอกยอดภูผาที่สูงชัน ว่าจะพานานไม่ได้ ราชสีห์ เกิดอาการกลัวขึ้นมา ด้วยอากาศมันหนาวเหน็บ ราชสีห์ทะยานตัวไปแล้วขาหลังได้หลอก ไอ้จิ้งกกมึงหลอกกูอีกแล้ว ราชสีห์นั้นคิดว่าไอ้จิ้งกกนั้นมันหลอกแต่ที่จริงแล้วภูผาแห่งนี้มันลื่นจึงทะยานตัวแล้วพยายามที่จะขึ้นสู่ทางด้านภูผา ด้านบนยังมีพยานอันตรายอีกมากมาย ราชสีห์ทะยานตัวไปสู่ภูผาแต่แล้วเสียงกึกก้องดังกังวาน เดินทางไปสู่ทางด้านภูผา ขอบคุณเสียงตบมือ แต่แล้ว เราก็ไม่เจอเสียแป้ง ภูผาแห่งนี้เสียแป้งไม่อยู่ ย้อนลอยถอยหลังกลับมาเฮ้ยมันกินอะไรวะ กูล้ำสมัยอยู่แล้ว กูตามยุคไฮเทคไปเรื่อย เฮ้ยมันเสียงอะไรบ้างกลิ่นหอมๆแบบนี้โยนใจเหลือเกิน ราชสีห์ทะยานตัวลงไป ในเวลาเดียวนั้น ในขณะที่ดอกเหมยนั้นได้ผุดโผล่ขึ้นมา จึงทะยานตัวกลับมาเพื่อดูให้แน่ชัดว่า ไอ้เจ้าดอกไม้มงคลนั้นมันมีจริงหรือเปล่าแต่แล้วขาหน้า ไอ้จิ้งกกขนาดมึงไปแล้ว มึงยังหลอกลวงกูอีก ขอบคุณเสียงตบมือ สรีระความสวยงามของตำนานสิงโตบนเสาดอกเหมย ราชสีห์พยายามแล้วพยายามอีก สูดกลิ่นมาเรื่อยๆเอ้ยกลิ่นมันอยู่ใกล้ตัวเราแต่ทำไม ไม่มีแบงค์500มีแต่แบงค์ร้อย
ใหญ่ใจดี
<laughs> ขอบพระคุณล่วงหน้า ราชสีห์พยายาม สูดกลิ่น ว่าไอ้เจ้าดอกไม้มงคลนั้น มันจะขึ้นมาเมื่อไหร่ มองซ้ายก็แล้ว มองขวาก็แล้วเอ๋ยแต่ ไอ้เจ้าดอกไม้ เอ้ย ทางหลังชมทีมงานของลูกชัยมงคล พัฒนาและสร้างสรรค์ทางด้านผลงาน กราบขอบคุณรางวัลน้ำใจกับผู้ใหญ่ทุกท่าน และบรรดาพี่น้องที่ นั่งประดับเกียรติชมการแสดง สีสันวันนี้ จะเป็นทีมงานลูกเจ้าแม่กวนอิมและทีมงานของคุณอเล็ก กิจมะแก้วทีมงานลูกชัยมงคลและศิลปุวีลูกเจ้าพ่อภาคกลาง ตามกันต่อครับราชสีห์เพ่งมองแต่เอ๊ะไอ้ดอกไม้ ทำไมมันขึ้นไปอยู่ ปากปลายเหวเอ๊ะแล้วมันจะกินยังไง เอ๊ะราชสีห์นึกคิด เอ๊ะถ้าเราพลาดท่าตกลงไป เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงเอ๊ะมันหมายถึงชีวิตทีเดียวนะบอกเสียก่อน คิดดูให้ดีเว้ย ราชสีห์นั้นขยับตัว ขยับตัวแล้วขยับตัวแล้ว งานนี้ ทำยังไงดีเอาคอมันก็สั่นเพลงอีสันไหล เราจะไปทางไหน มองซ้าย แล้วมองขวา เราจะเดินหน้า หรือเราจะถอยหลังอยู่ ในขณะที่ราชสีห์นั้นคุ้นคิดอยู่ สิ่งที่อยู่ด้านหน้า คือดอกไม้มหามงคล โอ้โห ถอยข้างมันเลย เฮ้ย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  ขอบคุณเสียงตบมือ มึงช่างกล้าเล่นเหลือเกินนะ นั่งถอย ห้ามตั้ง โอ้ยขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจมอบให้กับลูกชัยมงคล พัฒนาและสร้างสรรค์ครับวันนี้ได้งานกฐินของวัด อ่างแก้ว กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับวันนี้ ราชสีห์ได้มาแล้ว แต่เอ๊ะ ไอ้เจ้าดอกไม้ ที่มันติดมามันคือไหเหล้า ของไอ้ชีกง ชีกงนั้น เกิดอาการตกใจ ก็ได้ลืมไหเหล้าเอาไว้ แต่เจ้าราชสีหารู้ไปว่า มันคือสุราชั้นดี ตัวเองนั้นพยายามที่จะกินดอกไม้มงคล แต่ด้วยความหิวกระหาย เพราะว่าตัวเองนั้นเดินทางจากเมืองผาง ถึงสู่ยอดเขา เพื่อตามหาดอกไม้มงคล ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราชสีห์ได้กลืนกินดอกไม้มงคลใครตบมือขอให้เหลือกินเหลือใช้ครับตบมือดังๆตั้งเยอะๆ อาจารย์ละลิกละลิเฮ้ยยังไง ราชสีห์เพ่งมอง ไอ้นี่มันไหอะไรกันแน่ มองโอ้ย สูดกินสูดกินแต่ละที โอ้ยทำไมมันหอมยั่วยวนใจ เอ้ยมันกินได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าไอ้ราชสีห์เฮ้ยเจ้าอย่าเผลอตัวไปกินนะ ไอ้มันคือเหล้า ของเทวดา ขนาดเทวดากินยังเมา แล้วเราล่ะ โอ้ย ยังไงกันเนี่ย คุณสุราพาไป ยั่วยวนใจหอมกินสลิกอะไร แต่แล้วโอ้ยทำไมมันเวียนหัวแล้วก่อน ไอ้ชีกงมึงจะไป มึงจะทิ้งให้เหล้าไว้ให้กู ราชสีห์ พบกับตำนานสิงโตที่ยิ่งใหญ่ ตำนานของหงไฟหง สิงโตเมาบนเสาดอกไม้ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจลูกชัยมงคลครับ เฉลี่ยความสวยงาม เมาเสียเด็กอะไร แต่ในขณะที่ความเมานั้นบังเกิด เจ้าราชสีห์นั้นได้ทานยาวิเศษหรือว่าโสมพันปีจึงเกิดอาการต่อต้านกับทางด้าน ฤทธิ์สุรา ไอ้จีกบมึงทำอะไรกูไม่ได้ ราชสีห์นั้นหายเมาทะยานตัว มันจะมีอะไร ที่ตามหาพลังอำนาจของตัวข้า ข้าเป็นถึงเจ้ามา ข้าคือราชสีห์ แห่งลูกชัยมงคลขอเสียงปรบมือ ขอไม่คืนด้วยรูปหล่อ กราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เดี๋ยวขอเก็บโต๊ะก่อน